เมียเอ ไชยาโพสต์หวานสามีเรียบง่ายไม่หวือหวาธรรมดาแต่พิเศษ เมียเอ ไชยามิตรชัยโพสต์หวานสามีเรียบง่ายไม่หวือหวาธรรมดาแต่พิเศษ หลังผ่านมรสุมชีวิตครอบครัวที่ต้องหลบซ่อน หนูนาภรรยาเอ ไชยามิตรชัย ผ่านช่วงเวลาเมียพระเอกลิเกและนักร้องดัง ที่ต้องปิดบังเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ใช้ชีวิตเลี้ยงลูกอยู่เงียบๆอยู่ข้างกายสามีแบบไม่ให้มีใครรู้ หลังมีชีวิตครอบครัวที่เปิดเผย พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกแฟนๆได้เห็นภาพครอบครัวอบอุ่นอยู่บ่อยๆ สามีภรรยาแสดงความรักกันได้อย่างเปิดเผย หนูนาภรรยาอดีตพระเอกลิเกดัง โพสต์ลงโซเชียลนำภาพอบอุ่นน่ารักกับสามี มาฝากแฟนคลับอยู่บ่อยๆ ล่าสุดภรรยาเอ ไชยาโพสต์ภาพหวานกับสามีพร้อมแคปชั่นมีความหมายมากๆด้วยว่า เรียบง่ายไม่หวือหวาธรรมดาแต่พิเศษ พร้อมหัวใจสามดวง ก่อนหน้านั้นก็โพสต์หวานกับสามีพร้อมแคปชั่นว่าจะมีสักกี่คนที่พร้อมจะฟังเสียงบ่นของเรา โดยที่เขาไม่เคยบอกว่าเบื่อ แค่ชักสีหน้านิดหน่อย จนแป้งพรพัชนกลูกสาวยังเข้ามาแซวว่าฮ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 ่าเขาเบื่อนะ เขาบ่นให้หนูฟัง อุ๊บพ่อลูกขอโทษ แอดชัยยามิชัย ขอขอบคุณภาพชัยยามิชัย แดง underscore หนูนา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ